มีคนติดตามในช่อง YouTube นี้เพิ่มขึ้น สามหมื่น คน วันนี้ฟลุ๊คจะมาแชร์ สี่ สิ่งที่ฟลุ๊คได้เรียนรู้ รวมถึงข้อผิดพลาดของตัวเองตั้งแต่เริ่มทำ YouTube มา เพื่อเป็นแนวทางและแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อยากเริ่มทำ YouTube นะครับ ข้อแรกเลยก็คือหลายคนคิดไม่ออกว่าจะทำช่อง YouTube เกี่ยวกับอะไร ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่หลายคนติดมากรวมถึงตัวฟลุ๊คเอง ส่วนตัวก็พยายามที่จะหาว่าเราอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอะไรที่เราชอบ ซึ่งอันนี้ไม่มีคำตอบตายตัวว่าถูกหรือผิด มันอยู่ที่ว่าเราอาจจะอยู่อเมริกาแล้วเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอเมริกาได้ หรือเราอาจจะชอบด้านธุรกิจแล้วเราก็พูดเกี่ยวกับด้านธุรกิจฟลุ๊ครู้สึกว่าการทำ YouTube ก็เป็นเหมือนกับการหาตัวตนในโลกออนไลน์ของเรา เราอาจจะโชว์แค่ส่วนหนึ่งว่าอ๋อเออเราถนัดด้านธุรกิจแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดสำหรับหลายคนที่ยังติดอยู่นะครับฟลุ๊คก็แนะนำว่าให้ลอง list ออกมาดูว่าเราชอบพูดเกี่ยวกับอะไรเราคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนเห็นอะไรที่เด่นในตัวเรา หรือเราอาจจะดูวิดีโอใน YouTube ว่าเราชอบดูวิดีโอประมาณไหน แล้วจากนั้นก็เขียนออกมาแล้วก็เลือกหนึ่งอันที่เราอยากทำมากที่สุด เหมือนตัวฟลุ๊คเองฟลุ๊คก็ไม่รู้แต่ว่าเรียนอยู่ที่อเมริกาก็เลยอยากทำคอนเทนต์อยากทำแชร์ประสบการณ์ชีวิตหรือว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ที่อเมริกา ข้อสองก็คือคิดมากว่าคนอื่นจะคิดว่ายังไงกับเราเวลาเราลง YouTube ไปเพื่อนของเราจะคิดยังไง หรือว่าพ่อแม่ของเราจะคิดยังไงอะไรประมาณนี้ ส่วนตัวฟลุ๊คมองว่าการที่เรามัวแต่กลัวแล้วก็ไม่กล้าเริ่มทำอะไรเลย เพราะว่ากลัวความคิดเห็นของคนอื่น ไม่ใช่แค่การทำ YouTube แต่ว่าไม่ว่าเราจะเปิดธุรกิจใหม่ หรือว่าเราจะลองทำอะไรใหม่ๆ มันก็จะมีทุกคนที่ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ก็เลยอยากจะฝากถึงทุกคนที่อยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ว่าเราอายุ หกสิบ แล้วเราจะเสียดายหรือเปล่าที่ไม่ได้ลองทำเพราะว่าเราแคร์ความคิดของคนอื่นมากเกินไป ข้อสามคือหมดกำลังใจ เพราะว่าไม่มีคนดู มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ ที่เราเริ่มทำ YouTube อันใหม่ก็จะไม่มีใครดู หนึ่งก็คือเราเป็นใครก็ไม่รู้ แล้วก็เราอาจจะพูดหน้ากล้องไม่ดี หรือเราอาจจะตัดต่อไม่ดี ซึ่งสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆฝึกแล้วก็ค่อยๆพัฒนา ถามว่าฟลุ๊คเป็นคนที่กล้าพูดหน้ากล้องหรือว่าเป็นคนที่ตัดต่อมาเป็นตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าก็คำตอบคือไม่นะครับ มาเรียนเอาจากใน YouTube ลองดูวิดีโอต่างๆว่าอ๋อต้องตัดต่อยังไงต้องชอบวิดีโอประมาณนี้ต้องใส่ Sound Effect ประมาณไหน ซึ่งมันจะเรียนรู้จากการทำนะครับ feedback ก็ได้มาจากคนดูว่าคนดูชอบแบบไหนคอมเมนต์หรือว่าไลค์เวลาเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อทำไมวิดีโอนี้ถึงมีคนดูเยอะกว่าวิดีโออื่น หรือว่าทำไมวิดีโอนี้มีคอมเมนต์เยอะกว่าวิดีโออื่น มันก็จะบอกเรา feedback เราได้ real time <laughs> แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่อยากเริ่มทำ YouTube ก็คืออุปกรณ์ไม่สำคัญครับ หลายๆครั้งเราจะบอกว่าอ๋อเรายังเริ่มทำไม่ได้เพราะเราไม่มีกล้องหรือว่าไม่มีไมโครโฟนที่ดี อุปกรณ์ทั้งหลายที่เรากล่าวมา สามารถอัปเกรดได้ตอนหลังแค่เรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเราก็สามารถทำ YouTube ได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือคนชอบอะไรที่แบบ real ๆถ่ายจากมือถือ เพราะว่ามันทำให้เรา connect กับคนดูได้มากกว่า หรือสำหรับคนที่พอจะมีทุนอยู่บ้างฟลุ๊คก็แนะนำให้ซื้อไมโครโฟนก่อนที่จะอัปเกรดกล้องนะครับ เพราะว่าเสียงสำคัญกว่าภาพ ถ้าจะให้ฟลุ๊คแนะนำก็เป็น Shure เอ็ม วี เซเว่น ถ้าใครดูมันจนถึงตอนนี้ก็อย่ารอครับ ให้เอามือถือขึ้นมา แล้วก็เริ่มถ่ายตัวเองว่า อ๋อ เออ วันนี้จะเป็นวิดีโอแรกในการทำ YouTube นะครับ ฝากติดตามช่องนี้ด้วย แล้วก็ก็ลองอัปโหลดไปใน YouTube ใครอัปโหลดวิดีโอแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวฟลุ๊คจะเป็นคนไปคอมเมนต์ใต้วิดีโอนั่นเองนะครับ